นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนันตคุณสัมปันนา ชเนติชนากา อุปโภไมหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทา วันทามิสาทลัง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่ากรรมใด โทษใด ความผิดใดๆ ที่ข้าพระเจ้าประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ รวมถึงผู้มีพระคุณทุกท่าน ทั้งในชาตินี้ หรืออดีตชาติที่ผ่านมา ขอจงท่านอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
นัตถิกัม
และจงให้พรแก่ข้าพเจ้า จงพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต ได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ตลอดจนครอบครัวความรักที่ข้าปรารถนา ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
นัตถิกัมมังสมะพลัง
อย่างมีความสุขต่อไป ด้วยเทอญสาธุ สาธุ จากเหตุการณ์ในชีวิตที่ผมได้ผ่านพบเจอมา สิ่งเลวร้ายที่พบเจอในชีวิต จนวันนี้มันได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีใครที่คอยให้ความช่วยเหลือผมได้ ในยามยากลำบากนอกจากพ่อกับแม่ ที่ยังคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือผมอยู่จนวันนี้ ผมอยากตอบแทนคุณ ผมอยากพบเจอสิ่งดีๆ อยากตอบแทนสิ่งดีๆให้ท่านบ้าง ขอทุกคนให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้ผม ได้ประสบความสำเร็จ เพื่อหวังตอบแทนบุญคุณ บิดามารดา ผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้มีความสุขทั้งกายและใจด้วยเถิด และเธอผมก็ขอขอบคุณมากที่เคยอยู่เคียงข้างในยามยากลำบาก ในครั้งอดีตที่ผ่านมาไม่ยอมทิ้งกันไปไหน
นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี